สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่สวนของคุณสมจริงนะฮะ
ครับ
ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ตัวนี้คือแปลงปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจหลายๆอย่างนะครับ ตัวนี้เราอยู่กับไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน ไปรับต้นกล้ามาจากที่ไหนครับ
จากทุ่งสงครับ
ทุ่งสง
ครับ
นะครับ ทุ่งสงนครศรีธรรมราช
ครับ
เคยศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่มานานหรือยังครับ
คนจะปลูกไม่นานครับ
เพิ่งจะปลูกไม่นาน
ครับ
ตอนแรกไปรู้มาจากไหนครับ ใครแนะนำเป็นคนแนะนำครับผม
ดูจากคลิป
ดูจากคลิป
ดูจากใน YouTube เลยเป็นหลักนะครับ
ครับ
ดูจากใน YouTube ก็ตอนนี้นะครับ บอกกับท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะไม้ฮวงหัวลี่นะครับพยุงฮวงหัวลี่เป็นพยุงสายพันธุ์ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับ แล้วก็แพงที่สุดติด1 ใน 3 อันดับของไม้ที่แพงที่สุดในโลกนะฮะไม้มีเป็นพันๆหมื่นๆชนิด แต่ว่าไม้ฮวงหัวลี่นี่แพงที่สุดแล้ว ตัวนี้นะครับ ปลูกมาอายุกี่ปีแล้วครับ
ประมาณปี
มิถุนานี้2 ปีมิถุนานี้2 ปีแล้วค่ะ
ประมาณปี 8 เดือน ปี 8 เดือนนะครับ ตัวนี้ปี 8 เดือนสำหรับผมนะครับ ปี 8 เดือนเนี่ยตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วนะครับ น่าจะ 2 นิ้วละ 2 นิ้วก็ถือว่าตามมาตรฐานนะมาตรฐานนี่คือ 1 ปี 1 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางนะฮะ1 ปี 1 นิ้ว 2 ปี 2 นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางลำต้นประมาณนี้ ตัวนี้ถือว่าเจริญเติบโตเนี่ยตามมาตรฐานของทั่วประเทศไทย ซึ่งเราไปดูมาแล้วทั่วประเทศไทยทุกจังหวัด นะครับ จังหวัดทางอีสานทางเหนือกลางใต้ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดใต้ จังหวัดภาคใต้ก็ดูมาทุกจังหวัดแล้วนะครับ3 จังหวัดเราก็ไป เมื่อเช้านี้อยู่ที่ตรังนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ตรังมาตลอดเลย แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปสมุยพรุ่งนี้ คือหงมู่แล้วนะครับ เป็นคนที่ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยเนี่ยปลูกไม้ราคาแพง ก่อนใครเลยนะครับ เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะฮะก็มีคนเกษตรกรตอนนี้ปลูกทั่วทั้งประเทศไทย รับรองได้ว่ามีคนปลูกทุกจังหวัดนะครับ ทุกจังหวัดตัวนี้ปลูกอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ นอกจากไม้ฮวงหัวลี่
ตะเคียน
สัก
มีตะเคียนสัก
สัก ครับ
มี
จิงจันครับ
พยุงไทย
ครับ
ชิงชัน นะครับ
จำปาทอง
อันนี้ชิงชันนี่ครับนี่
ครับครับจิงจัน
อันนี้คือชิงชันนะเราดูใกล้ๆ
ครับ
อันนี้คือชิงชัน ชิงชันนี่ใบจะคล้ายใบมะขามนะมันก็จะประมาณนี้แต่ชิงชันนี่ปลูกมาพร้อมกันไหม
ครับ พร้อมกัน
นี่อันนี้คือชิงชันนะครับ แล้วอันนี้คือฮวงหัวลี่นะฮะ
ครับ
ฮวงหัวลี่นี่ถือว่าโตเร็วโตเร็วพอๆพยุงไทยนะครับ อันนี้ในสวนนี้นะฮะนี่คือฮวงหัวลี่ อันนี้คือพยุงไทย
ครับ
พยุงไทยนี่ปลูกพร้อมกันไหม
พร้อมกัน
พร้อมกันหมดเลย เห็นไหมครับตัวนี้คือพยุงไทยนะก็เจริญเติบโตอาจจะ น้องๆนะครับน้องๆไม้ฮวงหัวลี่อะไรพอๆกันส่วนต้นสักปลูกพร้อมกันเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ต้นสักก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือต้นสัก สักทอง อันนี้คือสักทองนะอันจะโตเร็วก็ไม่ต่างกันนะ
ครับ
ก็ไม่ต่างกันไม้สักกับไม้พยุงฮวงหัวลี่ไม้พยุงไทยหลายๆไม้ที่เราดูในนี้ตะเคียนก็มีใช่ไหมฮะตะเคียนผมดู ตัวนี้คือหญ้าด้วยใช่ไหมฮะปลูกหญ้า
ค่ะ
ครับ
หญ้าอะไรครับ
หญ้าเนเปียร์
อันนี้เป็นเนเปีย
ครับ
เนเปียตัวนี้ปลูกไว้เพื่อเลี้ยงวัว
เลี้ยงกวาง
เลี้ยงกวาง
ครับ
โอ้โหที่นี่มีกวางนะครับเลี้ยงกวางด้วยนี่ดังไปใหญ่แล้วนะครับเลี้ยงกวางในสวนไม้พยุงกวางนี่เราต้องเกี่ยวไหม เราต้องเกี่ยวหญ้าต้องตัดหญ้าไปให้ไหม
อ่า ครับครับเกี่ยวหญ้าไป
คือไม่ได้ปล่อย
ไม่ได้ปล่อย
ถ้าปล่อยนี่เขานึกว่ากวางมาจากเขา เดี๋ยวหาย
ครับ
ไม่ได้เลี้ยงที่นี่ค่ะเลี้ยงอีกตำบลหนึ่ง
อ๋ออีกตำบลหนึ่งเลี้ยงเยอะไหมครับกวาง
ประมาณ20กว่าตัว
โอ้โห
9 30
แพงไหมครับมูลค่าตัวละ
ตัวละ10,000กว่า
โอ้โหตัวละหมื่นกว่าหมื่นกว่า20-30 ตัวก็ 2-3 แสนนะฮะ ก็ถือว่าโอเคเนาะรายได้ดี
ครับ
ออกลูกบ่อยไหมฮะ
ปีละครั้ง
ปีละครั้งครั้งละตัวหรือสอง
ครั้งละตัว
ครั้งละตัวก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเกษตรกรที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจอย่างอื่นเนี่ยท่านลองดูนะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะปลูกพืชแซมให้มีรายได้เสริมจากทางอื่นได้อีกตัวนี้ก็เป็นการเพิ่มรายได้นะครับเราไม่ได้รอไม้ป่าอย่างเดียวเราไม่ได้รออะไรอย่างเดียวสวนนี้นะครับจากที่ผมดูมาเนี่ยสวนเนี้ยไม้ป่าเศรษฐกิจนี่เจริญเติบโตใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับแต่ว่าตัวที่จะตัดได้ก่อนคนอื่นตัดได้ก่อนทุกไม้เลยก็คือไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้แน่นอนตัวนี้อายุ10 ปีนี่สามารถขุดขายได้แล้วนะขายได้10 ปีคือมันเร็วมากมันเข้าแก่นตั้งแต่ปีที่3อันนี้ก็เกือบ2 ปีแล้วเนาะอีกปีหนึ่งก็เริ่มเข้าแก่นละแต่ถ้าเป็นชิงชันอย่างตัวนี้ชิงชันต้องใช้เวลา 25-30 ปีนะครับชิงชัน แล้วก็พยุงไทยก็ 25-30 ปีไม้สักก็ 25-30 ปีสรุปแล้วยาวทั้งนั้นนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นมันมียางนามีไหมครับ
ยางนาไม่มี
ไม่มีเนาะเป็นตะเคียน
ไม่ปลูก ครับ
ตะเคียนก็ 25-30 ปียาวนะครับระยะเวลายาวนานทั้งนั้นแต่ทั้งนี้เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าในตัวจริงนะครับในแบบอย่างตัวจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวปีหน้าขออนุญาตมาชมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เราจะมาติดตามชมนะครับว่าแปลงไม้ป่าเศรษฐกิจเนี่ยพอปลูกไปแล้วตัวไหนที่มันเจริญเติบโตเร็วกว่ากันดีกว่ากันเปรียบเทียบกันเลยในพื้นที่ผืนเดียวกันอันนี้มีการรดน้ำไหมฮะให้ระบบน้ำไหม
ไอ้ช่วงกลางสวน
อ๋อก็จะมีบ้างนิดหน่อย
ครับ
นะครับมีคือเราลดหญ้าที่จริงเราให้กับหญ้าใช่ไหมปุ๋ยทั้งปุ๋ยทั้งน้ำ
ครับ
วิธีการใส่ปุ๋ยใส่ยังไงครับ
15 15
15 15 15นะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสูตรเดียวกันเลยให้ไม้ป่าเศรษฐกิจแบบนี้ให้ทุกอย่างนี้ให้เหมือนกันหมด
ครับ
นะครับแล้วก็หญ้าก็ให้ด้วย อันนี้ปลูกไปกี่ต้นครับที่สั่งมาเฉพาะไม้ฮวงหัวลี่นี่กี่ต้นฮะ
200
จำได้ไหมประมาณ
200กว่าต้นเนาะ
ประมาณ200กว่าต้น200กว่าต้นก็เป็นเงินเยอะนะครับอยู่ที่ประมาณถ้าสมมติว่าตีราคาต่ำสุดเนี่ย200กว่าต้นก็ตกประมาณ2ล้านกว่าบาทอันนี้คือขั้นต่ำนะแต่ถ้าสมมติว่า ขั้นต่ำนี่เพราะว่าในตลาดจีนต้นละ 50,000 ถึง 100,000 ราคาในตลาดจีนแต่ในไทยเนี่ยเราตีขั้นต่ำก็คือต้นละ 10,000 บาทนะครับ10 ปีผ่านไปนะ แต่ถ้าสมมติราคามันขึ้นมาเป็น 20,000 นะครับมันก็จะกลายเป็นเงิน4ล้านบาทถ้าสมมติเฉพาะตัวนี้นะไม่เกี่ยวกับตัวอื่นแล้ว10 ปีได้แน่นอนนะครับ10 ปีนี่คือมันสามารถขุดขายได้แน่นอนตัวนี้ถามว่าตัวเร็วไหมตัวเร็วมาก ตัวนี้ถ้าดูแลดีใส่ปุ๋ยดีถูกต้องตามวิชาการทุกอย่างเนี่ยตัวเร็วนะครับเร็วมากก็ไม่ได้แพ้ไม้อย่างอื่นถามว่าไม้สักตัวเร็วไหมตัวเร็วพอๆกันนะครับแต่ไม้สักนี่ข้อเสียคือว่าราคามันถูกถ้าขายแข่งกันนี่ยังไงก็สู้ไม้ฮวงหัวลี่ไม่ได้แม้แต่พยุงไทยก็เข้าแก่นช้านะครับมันก็สู้ไม้ฮวงหัวลี่ไม่ได้ตอนนี้ก็ปลูกผสมผสานไปเราก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตมันจะดียังไงนะ
ครับ
แต่ที่แน่ๆมันก็เป็นทางเลือก
ถ้าครบ10 ปีแล้วซื้อคืนไหม
ซื้อคืนครับ 100% ฮะเอาเฉพาะฮวงหัวลี่นะ เพราะว่าพยุงไทยนี่มันส่งออกไม่ได้ปัญหาอย่างหนึ่งพยุงไทยนี่มันติดมติครม. 251มันห้ามส่งออกในเมื่อถ้าเราซื้อไปแล้วส่งออกไม่ได้ตลาดเราอยู่ที่จีนนะครับไม้ชิงชันนี่ถามว่าส่งออกได้ไหมชิงชันส่งออกได้นะครับส่งออกได้แต่ว่ามันใช้เวลานาน 25-30 ปีมันก็ต้องรอนานนะครับชิงชันแล้วก็ตลาดไม้ชิงชัน ในประเทศจีนก็ไม่ได้แพงนักหนาราคาประมาณไม้ประดู่นะครับราคาไม่ได้แพงถึงขั้นพยุงไทย ส่วนไม้สักไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าไม้สักนี่ซื้อขายกันเฉพาะในประเทศไทยประเทศจีนไม่นิยมนะประเทศจีนนี่เขาจะนิยมไม้ที่มีสีเข้มสีแดง ไม้สีเหลืองก็ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่มันที่เป็นแก่นไม้แดงๆเนี่ยเขาชอบมากประเทศจีนเขาเรียกว่าหงมู่หงมู่คือไม้ที่มีเนื้อสีแดงสวยๆนะครับก็ท่านผู้ชมครับผู้ชมทางบ้านนะฮะอันนี้คืออยู่ที่ห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับท่านใดสนใจขอความรู้ได้นะครับยินดีให้ความรู้ไหม
ครับ
ครับขอเบอร์โทรหน่อยครับ ครับ
083-181-5874 ค่ะ
ครับผมปรึกษาได้เลยนะครับสามารถสอบถามได้เลยว่าปลูกไม้ชนิดไหนบ้างแล้วปลูกไม้ตัวไหนโตเร็วบ้างนะครับในอนาคตตัวนี้อาจจะเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้นะครับว่าไม้ชนิดไหนมันโตเร็วกว่ากันปลูกในพื้นที่เดียวกันนะครับมันจะเป็นยังไงก็เราติดตามกันตอนต่อไปนะครับ รอบหน้าปีหน้าเราจะกลับมาดูอีกครั้งนะฮะส่วนนี้ขออนุญาตนะครับมาดูคือเราต้องติดตามนะครับติดตามเกษตรกรผู้ปลูกเนี่ยเอาจนเราสามารถขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเพื่อการส่งออกได้
ครับ
และเอาจนซื้อไม้ลงตู้คอนเทนเนอร์ส่งไปขายยังประเทศจีนเราตามไปดูถึงขนาดนั้นนะครับก็ให้มีรายได้ดีเกษตรกร มีช่องทางอื่นนะครับทางเลือกที่มันมีรายได้เพิ่มเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพี่มากครับทั้งสองท่านที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการนะฮะ ให้เป็นวิทยาทานเป็นความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยเหมือนกันนะครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมพรุ่งนี้เจอกันที่เกาะสมุยนะครับสำหรับวันนี้ห้วยยอดจังหวัดตรังลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ